สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 2 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ มื้อนี้แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาติดตามรับชมแนวทางเลขลาวพัฒนานะคะ งวดวันจันทร์ที่ 2 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ แนวทางเลขลาวพัฒนางวดวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ศุกร์ที่ 29 กันยายน พ.ศ. 2566 ค่ะ เลขที่ออก 494010 นะคะ สามตัวบนออก 010 นะคะ สองตัวล่างออก 40 นะคะ งวดนี้เราก็มาติดตามกันต่อเนาะค่ะ สำหรับแนวทางเลขลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนามื้อนี้นะคะ ที่แม่หมูจะมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันเนาะค่ะ เป็นแนวทางของพ่อวังสามขาเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมากะหลุดนะคะท่านผู้ชม ต้องกราบขอโทษขออภัยท่านผู้ชมนำแน่เด้อจ้ะ เพราะว่าแนวทางก็มีงวดเข้างวดหลุดเนาะค่ะเนาะ บ่ว่ากัน งวดนี้เราก็มาติดตามกันใหม่ จะเป็นจังใด จะเดินต่อบ่เนาะค่ะ หรือว่าจะเป็นจังใดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตามต่อนะคะ ลาวพัฒนา 66 นะคะ พ่อวังสามขานะคะ งวดนี้ให้มา 4 กับ 7 นะคะ จับคู่ให้ หลัก 4 45 46 49 หลัก 7 75 76 79 ให้มาหกคู่นะคะ งวดนี้ให้ เด่น 4 นะคะ เด่น 4 รอง 7 นะคะ เด่น 4 รอง 7 เน้นให้สามคู่คือเก่านะคะ เน้นที่หลัก 4 45 46 แล้วก็ 49 นะคะ เน้นให้สามคู่ เอาค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะ สำหรับแนวทางเลขลาวพัฒนา พ่อวังสามขานะคะ งวดวันที่ 2 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ วิ่งรูด 4 กับ 7 นะคะ เป็นชุดบนล่างนะคะ เป็นชุดบนล่างนะคะ วิ่งรูด 4 กับ 7 เด่น 7 เด่น 4 รอง 7 นะคะ จับคู่ให้มี 45 46 49 75 76 79 นะคะ เน้นที่หลัก 4 นะคะ เน้นที่ 45 46 49 นะคะ 75 76 79 เป็นตัวรองเนาะค่ะ ตามนี้นะคะ สำหรับแนวทางพ่อวังสามขาเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมูก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อวังสามขาเนาะค่ะ ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องนะคะ แม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี รวยๆ เฮงๆ สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ